สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับผมช่างนุพารวย หลวงพี่เสกฝันเห็นหมู่เก่าที่ว่าตายไป มาบอกเลขสามตัว มื้อนี้นะครับ ก็เลยว่าสิเอานะครับ ความฝัน แล้วก็ตัวเลขของหลวงพี่เสกนะครับ เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ในมื้อนี้ ในงวดประจำวันที่ 10 วันที่ 1 นะครับผม วันที่ 1 สิงหาคม 2568 นะครับผม สำหรับมื้อนี้ได้ไปพ้อนะครับ กับหลวงพี่เสก หลวงพี่ก็เล่าความฝันสู่ฟังนะครับผม พร้อมบอกว่าเห็นหมู่เก่าที่ว่ารุ่นเรียนตั้งแต่นำเพิ่นนะครับ เรียนนำตั้งแต่กับหลวงพี่ เพิ่นได้เสียไปแล้ว จั่งใดนะครับ วันดีคืนดี ได้มาฝันเห็น ได้มาฝันพ้อ แถมมาบอกเลขพร้อมสามตัว สำหรับนะครับผม ความฝันของพี่เสกนะครับ ของหลวงพี่เสกนะครับ ก็คือหลวงพี่นั่นก็อยู่วัดนี่ล่ะนะครับผม ก็เลยนะครับ กำลังคล้ายๆว่าสิเฮ็ดหยังนี่ล่ะ อยู่ข้างๆกุฏิ ข้างๆกุฏินี่ล่ะ ของหลวงพี่นี่ล่ะ อยู่ซื่อๆได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ เสียงมอเตอร์ไซค์ เสียงซิ่งมาเลยนะครับ ซิ่งมา ซิ่งมาแล้วขี่เข้ามา เพิ่นว่าเพิ่นก็แนมมาว่ามันเสียงดัง รถมอเตอร์ไซค์คันนั้นมันเสียงดัง ขี่เข้ามา ปรากฏว่า มาจอดอยู่หน้ากุฏินั่น บังเอิญนะครับ เป็นหมู่เก่าที่เจ้าของตั้งแต่เรียนวิไลนำกัน ขี่เข้ามา ขี่มาฮอดแล้วเพิ่นก็ยิ้มใส่ เพิ่นก็ยิ้มใส่ เพิ่นก็เบิ้ลรถใส่เนาะ เบิ้ลเสียงรถใส่ เพิ่นก็สิหยอกเล่นนั่นล่ะ พอหยอกเล่นแล้วเพิ่นก็ลงมา เพิ่นก็เลยเข้ามาหา ได้เข้ามาเพิ่นก็มานั่งกราบ พอนั่งกราบ เริ่มแรกนั่นหลวงพี่ว่า ก็คิดว่าเพิ่นทันได้ตายดอก คิดว่าทันได้ตาย ก็นึกว่าแต่หมู่ว่าหยังมาเล่น บ่ได้พ้อกันโดน หลวงพี่ก็ดีใจเนาะ เพราะว่าบ่ได้พ้อกันโดน ก็ดีใจก็เลยยิ้มใส่คุยกัน พอคุยกันไปสักพักหนึ่ง เพิ่นก็คุย ชวนคุยเรื่องเก่าๆนั่นละ ตั้งแต่เพิ่นเรียนนำกันไปหั้นไปนี่ บาดนี้เพิ่นก็เลยคิด บาดนี้เพิ่นก็คิดว่า เอ้า หมอนี่ หมู่หมอนี่ คิดไปคิดมา มันตายไปแล้วตั๊วนี่ หรือว่ามันทันได้ หรือว่ามันฟื้นกลับมาใหม่บ่ หลวงพี่เพิ่นว่า เพิ่นก็คิดเนาะว่ามันตายไปแล้ว หรือว่ามันฟื้นขึ้นมาใหม่บ่ บาดนี้พอคิดได้ส่ำนั้น เพิ่นก็เลยก็คิดสงสัยนั่น เทิงว่าตายแล้ว หรือว่าฟื้นมาใหม่ ก็เลยถามนะครับ ก็เลยถามหมู่ไปตรงๆนั่นล่ะ เอ้า ตอนนั้นมึงก็ตายไปแล้วเด้ นี่มึงคือยังชีวิตอยู่ได้ มึงฟื้นมาใหม่บ่ หมู่ก็บ่ตอบหยัง กะมีแต่หัว หัวแล้วก็ชวนเว้าเลขใหม่ บาดนี้หลวงพี่เสกก็เลยว่า ห้วย คันว่ามึงตายแล้วฟื้นมาใหม่นั่น ช่วงที่มึงตายไปนั่น มึงบ่ได้เลขมาแนมนำแน่บ่ เพิ่นว่า เพิ่นถามหมู่เพิ่นว่า มึงบ่ได้เลขมานำแน่บ่ หมู่ก็เลยว่า ได้มาอยู่แล้ว ได้มาฮอดสามโตพุ้น เพิ่นก็เว้าใส่ เพิ่นก็ส่งคุยใส่พุ้นแหล้ว เพิ่นว่าได้มาฮอดสามโตพุ้น หลวงพี่ก็เลยว่า ได้ตัวใดล่ะ หมู่ก็เลยบอกมาเลย 197 แล้วก็ 086 เพิ่นว่านะครับผม 197 กับ 086 เพิ่นบอกมาสามตัวนั่นสองหางเนาะ พอเว้าแล้วนะครับ เพิ่นก็เลยว่า เออ เดี๋ยวกูสิไปก่อนเด้อ กูสิกลับก่อน กูสิไปเติมน้ำมันรถก่อน ว่าซั่น พอเว้าแล้วนะครับ เพิ่นก็สตาร์ทรถ เพิ่นก็ขี่ไป หลวงพี่ก็แนมนำมอเตอร์ไซค์เพิ่นนั่นนะครับ มอเตอร์ไซค์ก็เป็นมอเตอร์ไซค์แดดนะครับเนาะ รุ่นแดด บาดนี้เพิ่นก็ขี่ไป แต่ทะเบียนป้ายบ่มีดอก ทะเบียนรถหมู่นั่นมันบ่ติดจักเทื่อนะครับ มาในความฝันมันก็บ่ติด แต่หมอกะนะครับ ได้เกิดนะครับ อุบัติเหตุนี่ล่ะนะครับเนาะ เพราะว่าขี่รถแฮง ขี่รถซิ่งนะครับ กะเสียชีวิตตั้งแต่สมัยเรียนนำกันแต่วิไลพุ้นนะครับผม มื้อนี้วันดีคืนดีจั่งใดนะครับ มื้อนี้ได้มาฝันเห็น ได้มาฝันพ้อนะครับ มายามถามข่าวกัน คุยกันม่วนนะครับ คือคล้ายๆว่ายังมีชีวิตอยู่ คล้ายๆว่าหมู่จากกันไปโดน บ่ได้มาเห็นกันโดน แต่ที่ว่าแปลกสภาพในความฝันนั้น หลวงพี่เนี่ยก็เป็นพระ แต่ว่าหมู่นั่นกะมาเป็นคือคนปกตินะครับผม เพราะว่าหลวงพี่นี่กะกำลังมาบวชนะครับเนาะ กะกำลังมาบวช แต่ก็ว่าบ่ได้พ้อกันมาตั้งแต่พุ้นโดนเติบนะครับ จั่งใดนะครับ มาฝันเห็นนะครับผม หรือว่าได้มาบังเอิญจั่งใดกันก็บ่ฮู้นะครับเนาะ ถือว่าในรอบนี้นะครับ ก็ได้ตัวเลขแนวทางนะครับ ได้มาฝากสามตัวนะครับเนาะ สองหางนะครับ เอามาฝากในมื้อนี้นะครับเนาะ เอามาให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเนาะ พิจารณานะครับเนาะ ถือว่าในงวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2568 นะครับผม สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ มันก็ได้ออกนะครับเนาะ 324 แล้วก็เลขล่างก็คือ 26 นะครับเนาะ มี 2 ทั้งบน 2 บน 2 ล่าง แต่รอบนี้นะครับผมถือว่าหลวงพี่นะครับ ก็ได้ตัวเลขแนวทางได้เอามาฝาก เอามาคิด มาพิจารณากันก่อนนะครับ ตั้งแต่ช่วงต้นๆก็ว่าได้นะครับเนาะ เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านในวันนี้นะครับเนาะ ผู้ใดเข้ามารับชมแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม สำหรับนะครับมื้อนี้ก็อยู่กับความฝันนะครับของ หลวงพี่เสกนะครับผม ที่ได้ไปพ้อกันนะครับเนาะ พบพ้อกันอยู่วัดนะครับเนาะ หลวงพี่นะก็กำลังได้มานะครับ ถือว่าเป็นพระใหม่ก็ว่าได้นะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็ได้บวชเข้าพรรษานะครับผม ในรอบนี้นะครับเนาะ ได้ไปพบพ้อหลวงพี่เพิ่นอยู่วัดนะครับ ก็ได้สอบถามนะครับเนาะ ว่าเป็นจั่งใดนะครับเนาะ มาบวชใหม่นะครับ มาบวชเข้าพรรษานะครับผม ก็ฝันดีบ่นะครับ หลวงพี่ก็ว่า ห้วย ก็ได้ตั้งแต่บวชมานั่น กำลังได้ฝัน ฝันก็ฝันเห็นหมู่เก่านะครับเนาะ ที่ว่าเพิ่นได้จากกันไป ถือว่าตั้งแต่สมัยเรียนนะครับ จั่งใดมื้อนี้วันดีคืนดีนี่ ก็ได้ขี่รถมาหา ได้มาหาฮอดอยู่วัดนะครับ อยู่วัดหม่องนี้ละว่าซั่น ได้มาหาพร้อมนะครับ แถมได้คุยกัน ยามถามข่าวกันนะครับ ว่าเป็นไปมาจั่งใด แล้วก็พร้อมเอาตัวเลขมาฝากนำนะครับเนาะ สามตัวนะครับ ในรอบนี้นะครับ ผู้ใดมักก็สามารถไปตามต่อหรือว่าตามซื้อลอตเตอรี่นะครับ ไว้ตั้งแต่ต้นๆก็ว่าได้นะครับเนาะ สำหรับตัวเลขแนวทางที่ว่านะครับ หลวงพี่เสกนะครับ หรือว่าช่างนุนะครับ ได้ไปติดตามมาให้นะครับ ถามมาให้ครับ เรื่องราวความฝันแล้วก็ตัวเลขแนวทางนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ก็ได้มาพบพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับ กับบรรยากาศดีๆนะครับเนาะ ช่วงนี้ก็พายุกำลังมาอีกแล้วนะครับเนาะ หลายหม่องหลายบ่อนนะครับ ก็ได้ฝนตกหนักนะครับเนาะ แล้วก็สำหรับท่านผู้ชมนะครับเนาะ หรือว่า FC ของช่างนุนะครับ อยู่จังหวัดใดบ้าง อำเภอใดบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์มาทักทาย หรือว่าคอมเมนต์มาพูดคุยนะครับ แลกเปลี่ยนเรื่องราว หรือว่าซอยตีซอยแปลตัวเลขนำก็ได้นะครับเนาะ สำหรับในรอบนี้นะครับ หรือว่าตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ ในมื้อนี้นะครับ ที่ว่าหลวงพี่เสกเพิ่นฝันเห็นหมู่เก่า เพิ่นขี่รถมอเตอร์ไซค์มาหา หรือว่าตัวเลขในตัวนี้กะ หรือว่ามันอาจจะลดบ่นะครับเนาะ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับเนาะ สิซอยช่างนุวิเคราะห์นะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นขี่รถมอเตอร์ไซค์มาหา หรือว่ามันอาจจะลดบ่ อาจจะเป็น 197 หรือว่าอาจจะเป็น 196 บ่ หรือว่าตัวนี้นะ 086 อาจจะเป็น 085 หรือเปล่านะครับเนาะ ลดแต้มหนึ่ง หรือว่าลดหน้า หรือว่าลดหลังนะครับเนาะ ก็สามารถนะครับ ช่วยพิจารณาหรือว่าซอยตีซอยแปล ซอยช่างนุกับหลวงพี่เสกได้นำก็แล้วกันนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้นะครับเนาะ ช่างนุพารวยก็สิอำลาพาจากท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเนาะ จั่งใดก็ไว้พบพ้อกันนะครับ สำหรับคลิปหน้า มื้อนี้ก็สวัสดีครับ